สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก วันนี้ขึ้นเขามาเก็บเห็ดเผาะกับลูกชายคนโตนะคะ นี่ค่ะเจอแล้วทุกคน นี่ไง นี่แก่แล้วมั้ง นี่ค่ะ นี่ อันนี้ใช่ โอ้กิ่งไปแล้วนี่ไงนี่ไง อันนี้ก็ใช่ โอ้โห นี่ กิ่งไปไหนแล้วคะเมื่อกี้นี่ โอ้ นี่ไงนี่ไง ไปละไปละไปละกิ่งลงละ นี่ นี่ กำลังออกก็มี นี่ค่ะ เห็นอยู่บ่ลูก เป็นแล้วเลย เห็นละโงกบ่ เป็นไข้บ่ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราหาเรื่อยๆ นี่ไงเก็บเอาเลย ที่มันโผล่น่ะ นี่ค่ะเจออีกแล้ว อันนี้น่าจะเพิ่งออกแล้วนี่ ยังขาวอยู่เลยนะคะ นี่ นี่ เดี๋ยวส่องอีกที ส่องหาเรื่อยๆค่ะ โอ้นี่ไงเจออีกแล้ว ว้าย โอ้โห อันนี้น้ำมันกัดเซาะเนาะฝนมันแรง นี่ แบบนี้มันก็มันแล้วค่ะ เก็บเห็ดเผาะ โอ้โห วันนี้จะเก็บนานๆหน่อยมากับชายคนโตนะคะ ไม่รีบ นี่ โอ้ย อันเล็กๆก็กำลังขึ้นค่ะ นี่ที่เป็นผดๆอยู่นี่นี่ น้อยๆนี่ โอ้ แล้วก็เลือกเอา เอาเฉพาะอันโตๆนี่แหละ นี่ค่ะ มันมากแล้ววันนี้นะพี่ อุ้ย นี่ นี่ โห หมดหรือยังเนี่ย นี่ค่ะ แล้วเป็นกำเลย แล้วต้องมองหาอีกนะคะ ด้านบน โอ้ ค่อยๆหาไป นี่ไง ว้าวนึกว่าหมดแล้ว อุ้ย นี่ มือ อันนี้ไม่เอาเน่าแล้ว นี่ค่ะ เตรียมกำเลยโอ้นู่นไงนู่นไง ข้างบนก็ยังมี เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อน นี่นี่นี่ แล้วเอากองไว้นี่ เพราะเรายังเห็นอีก นี่ อันนี้ก็ใช่นะคะนี่ น้ำกัดเซาะลงมานี่ ตอนนู้นไม่เห็นหรอกมันเพิ่งออก นี่ ว่ายังขาวอยู่ นี่ไง โอ้ใบตองปิดไว้ นี่ไง ว้าย มันก็คักแล้วเนาะเก็บเห็ดเผาะเนาะ หมดแล้วบอก แล้วก็ไปตามทางสายน้ำนี่ไง โอ้มันจะไปเรื่อยๆนะคะนี่ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเห็ดเผาะ อุ้ยใช่หรือเปล่านู่น อุ้ยใช่หมดเลยค่ะเนี่ย ว้าว เราต้องหาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วล่ะ นี่ นี่ อันนี้ก็ใช่นี่ อันนี้ก็ใช่นี่ โอ้ ว้าย ส่องอีกที โอ้น่าจะใช่หมดละป่าข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปหาเอาตะกร้าก่อน นี่เจอแล้วค่ะนี่ นี่ไง อุ้ยมันอยู่บัง เห็ดเผาะหนังนะคะอันนี้นะ ว่าแม่นเห็ดเผาะฝ้ายด้วยค่ะ นี่ นี่ค่ะโอ้ย ใครจะไปเห็นล่ะเนาะแบบนี้ นี่ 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 แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกดอกนึงนี่ นี่ อันนี้ใช่ไหมนี่ ใช่นะคะนี่ ไม่หอมอะไรนี่ ต้นอะไรขิงแคงไหมนี่เดี๋ยวดึงดูสิ ทำไมหอมมากเลยนี่ นี่เป็นตอน อืมหอมมากค่ะอันนี้นี่ น่าจะเป็นขิงแคงมั้งนี่โอ้เป็นดงเลยนะนี่ หัวขิง ป่าขิง โอ้เยอะมากเลย ป่าขิง มีไม่เห็ดนะ เดินดูซะหน่อย นี่ เอฟ ซี เห็ดอะไรเนี่ยมันสวยมากเลย แกงใส่กันเนาะ เอาเป็นเห็ดรวมก็แล้วกันค่ะโอ้สวยมาก แต่เขาว่าเห็ดหน้าวัวนะคะนี่นึ่งอร่อยมากเลยนะ โอ้ออกแค่นี้เหรอ โอ้ยหาอีกก่อนหาอีกก่อนค่ะ อะไรเหลืองๆนั่นไปดูสิ ผลไม้หรือว่าเห็ดนะ โอ้ยเหมือนเห็ดละโงกจังเลยเนาะ แต่ไม่ใช่ค่ะนี่ไงเหลืองๆอือหือ นี่กำลังเริ่มแล้วค่ะนี่ เอฟ ซี เห็ดผึ้งขมนะเนี่ย ถ้าได้เยอะเนี่ยโอ้โหแกงอร่อยนะเขาว่ากันน่ะ นี่ อุ้ยอันนี้หอยก็มากินเนาะ นี่เก็บเอา ใส่ตะกร้าไป เห็ดกำลังเริ่มออก ได้อีกแล้วค่ะนี่ไงทุกคนว้าวโอ้ยหักแล้ว ขาหักแล้วค่ะเอาไหมนี่ขา เอาไปก่อนนะคะตอนนี้ยัง มันยังไม่เห็นเยอะนี่ ว้าว นี่ค่ะเจอแล้ว ได้แค่หมากเดียวเนี่ยบอก อ๋อ นี่ค่ะเจอแล้วทุกคนนี่ไหมเพื่อนนี่นะ นี่ไงคะนี่ อุ้ยตัวเฮ้ยมีหมากโตมาก นี่ถ้าเจอเนาะลูกโตนะคะหนึ่ง สอง สามอุ้ยนู่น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 สี่ค่ะนี่ไงว้าว ขวานโอ้ใหญ่มาก นี่ใส่กระตะกร้ารวมมิดเลย นี่ เอฟ ซี เจอแล้วว่าอยู่ว่าอยู่ ว่าตรงไหนเคยออกมันต้องออกนะคะเนี่ย ว้ายนี่เห็ดผึ้ง โอ้โห ได้แล้วเดี๋ยวให้ลูกชายช่วยหานี่ค่ะ กินได้ไหมนี่ ตระกูลเห็ดผึ้งน่าจะกินได้แหละนี่ค่ะ ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราหาต่อ โอ้มันอยู่แถวนี้นะคะป่าเห็ดผึ้งไป เดี๋ยวเราหาเลาะกันอีก ตรงไหนนะ ที่มันเคยออกนะคะ แถวนี้แหละ เมื่อกี้นี้คุณแม่ก็เดินมาแถวนี้นะ ต้องหาป่าแถวนี้แหละใกล้ๆกันนี่แหละ มันเหมือนใบตองมากเลยเนาะ อุ้ยนี่ไง เอฟ ซี โอ้โหดีใจจังเลยเจออีกแล้ว นี่ไงคะได้สองดอก ได้เพิ่มแล้วค่ะได้เพิ่มแล้ว เราจะแกงรวมเลย เห็ดผึ้งขมเห็ดเผาะเห็ดอะไรก็ใส่ด้วยกัน มันจะแซ่บแซ่บอุ้ยนี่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  ตีนขามันจะหักละเนาะ อุ๊บนี่ไง ว้ายังสวยอยู่เลย ว้า โอ้ยคุณแม่เจอเห็ดเผาะในป่าไฟไหม้แล้ว เอฟ ซี นี่ไงหนึ่ง สองเดี๋ยวเก็บก่อน อยู่ในไม้นี่แหละนี่ สอง มีอีกไหมนี่ นี่ค่ะสามอุ้ยเดี๋ยวมาเจอตรงนี้อีกว้าว นี่ไงคะทุกคนมามามาเราจะขุดกันละคราวนี้นะ ถึงเวลาต้องขุดดูสิ เขาบอกว่าเห็นหนึ่งแล้วก็ต้องให้ขุดนะคะนี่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  ว้าวว้าวนี่นี่นี่ โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไง อืมนี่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  โอ้ยคักแท้นี่ ปาดนี่ ว้ายนี่นี่ นี่นี่ โอ้ย นี่ มันดิน หมดหรือยังคะนี่ มันไม่ใช่ไหมนี่ นี่ไง โอ้ยนี่ค่ะ ได้แล้วได้เพิ่มได้เพิ่ม นี่นะคะ เอฟ ซี ยังอ่อนอยู่เลยเนี่ย อะไรมากัดกินเขานี่ นี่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  ไส้น่ะขาวเลยนะคะนี่ มันออกที่หลังก็ออกที่หลังอยู่เนาะ นี่ เอ๊ะ นี่ค่ะ โอ้ได้เยอะอีกแล้ว